ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN ติดตามพวกเราได้โดยตรงทางช่อง YouTube และ Fanpage Facebook TANUDAN และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ
3 ปีแล้วสินะ เรามาได้ไกลเหลือเกินใน3 ปีนี้
มันคือสัญญาณของผู้นำที่แข็งแกร่งครับท่าน
ไม่หรอก เพราะความร่วมแรงร่วมใจของประชาชนต่างหาก และที่ปรึกษาที่เก่งกาจอีกคนหนึ่ง
ขอบคุณครับท่าน
ทีมของคุณก็ควรได้เครดิตเหมือนกัน คุณชายสายฟ้าฟาด
เราแค่ทำหน้าที่ของเราครับท่านนายก
ต้องขอยอมรับว่าผมเคยคิดว่ากลุ่มอย่างพวกคุณเป็นพวกฉวยโอกาสชอบหากินกับสงคราม แต่คุณก็ฝึกกองทัพของเราได้ดีเยี่ยมการตอบสนองคำสั่งก็ไวขึ้นมาก บางทีผมอาจจะคิดผิดไปเกี่ยวกับบริษัททหารรับจ้าง
เรียกเราว่าผู้ให้บริการด้านความปลอดภัยจะดีกว่าครับ เนื้อหาในสัญญาว่าจ้างก็จะเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยเป็นหลัก
ใช่แต่คำว่าความปลอดภัยก็ตีความได้หลายอย่าง
ผมชอบสุภาษิตหนึ่งที่ว่า ดาบหนึ่งเล่มทำให้เล่มที่เหลืออยู่ในฝัก บางครั้งการข่มขู่หรือการใช้ความรุนแรงเองก็จำเป็น บางครั้งการพรากหนึ่งชีวิต ก็กลับรักษาชีวิตอื่นเอาไว้ได้ มันคือหลักการที่เหล่าซามูไรยึดถือ
เป็นทั้งทหารและยังเป็นนักปรัชญา คุณนี่น่าทึ่งจริงๆคุณชายสายฟ้าฟาด
ท่านเองก็ทำให้ผมประหลาดใจอยู่เหมือนกันท่านนายก
เกิดอะไรขึ้น
มีคนขวางรถนำขบวนค่ะ สักครู่นะคะ
ออกไปจากถนน นี่คือขบวนรถของทางการ ฉันบอกให้ออกไปจากถนน เรามีสิทธิ์ที่จะยิงถ้าหากว่านายไม่
และผัดวันกลับรถย้อนกลับไปทางเดิม
ยิงเลยนั่นมันใครอ่ะ
พวกไซบอร์ก
ของบริษัทคู่แข่งหรือเปล่า
Courtney เกิดอะไรขึ้น
เราถูกโจมตีโดยไซบอร์กค่ะ
มันเป็นใคร
ผลวิเคราะห์ออกมาแล้วไม่สามารถยืนยันได้ค่ะ
ฉันจะแจ้งจุดตรวจทุกจุดรีบพาท่านนายกออกมาจากที่นั่นเร็ว
รับทราบ
เราตายแน่
ใจเย็นก่อน
พวกมันมาเพิ่มด้านหน้าเราเลย
Raiden
ฉันจัดการเองคุ้มกันท่านนายกด้วย ดาน่าเข้ามาได้เลย
จัดการพวกศัตรูซะ Raiden ท่านนายกอยู่ในอันตรายรีบกลับมาด่วนเลย Raiden มันอยู่อีกฝั่งของเครื่องกั้น
หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้อ แกเองน่ะเหรอแจ็ค
นี่แกต้องการอะไรจากท่านนายก
ฉันอยากให้มันตาย ไม่ได้แค้นเป็นการส่วนตัวหรอก แต่ตอนนี้แอฟริกามันสงบสุขเกินไปแล้ว
ว่าไงนะ
กิจการมันซบเซาตั้งแต่มีคนมาปิด SOP หยุดเศรษฐกิจสงครามได้อยู่มัดฮ่า แต่บางคนก็ชอบเศรษฐกิจแบบนั้น ไม่มีสงครามแล้วพ่อค้าสงครามจะอยู่กันยังไง
เหตุผลแบบนี้เนี่ยนะ
<laughs>
อย่าทำแบบนี้
ไม่ต้องเป็นห่วงยังไม่ฆ่าหรอก จนกว่าหมอนี่จะหมดประโยชน์นั่นแหละ ไว้เจอกัน
อะไรกันเนี่ยพวกมันมี Metal Gear ด้วยเหรอที่นี่เนี่ยนะ Raiden จัดการเจ้าหุ่นยักษ์นี่แล้วตามหมอนั่นไป ตอนนี้แหละโค่นมันเลย หยุดดาบนั่นซะ นั่นแหละ <laughs> ใช่เลยอัดมันเป็นสองท่อนเลย อาราโช เยี่ยมมากๆ เจ้ายักษ์บ้านั่นยังทำงานได้อีกเหรอ จัดการไอ้หุ่นเวรนั่นเลย
อะไรวะน่ะ
บ้าเฮ้ย เฮ้ย ท่านนายก
มาช้าไปหน่อยนะพ่อฮีโร่ ตอนนี้ฉันไม่ต้องการไอ้หมอนี่อีกต่อไปแล้วล่ะ
อย่า
สงครามทำเรื่องดีๆให้เราตั้งมากมายจริงไหม ทำไมไม่เห็นมีใครพูดถึงบ้างเลย สร้างงานเทคโนโลยีคนในชาติก็สามัคคี
Raiden ไม่ต้องสนใจผมหยุดมันซะ
ไม่ได้ฟังที่พูดเลยหรือไง
ขอแจมด้วยคนสิ
ทั้งหมดที่ฉันต้องการคือเปิดสงคราม
ไม่
เฮ้ย
หลีกทางไปซะ
ยกให้นายเลยแซม
เริ่มเลยไหม เข้ามาเลยไม่ต้องอาย แค่นี้เองเหรอ เฮ้ย ตอนหัดน่ะยังไม่ดีพอน่าสงสาร ฝึกเองเหรอเนี่ยที่จริงมันก็ไม่เลว แต่ก็งั้นนะ
<laughs> เทคนิคของแกมันยังขาดอะไรไป ฉันเข้าใจแล้ว แกมันใช้ดาบผิดวิธีนี่หว่า
ฮะ
เฮ้ย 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 ดาบนั้นมันต้องการที่จะอาบเลือดของศัตรู แต่แกกลับไม่ใช้มัน
ไม่ ดาบฉันคือเครื่องมือของความยุติธรรม แม่งไงขาดอีกแล้ว
เอาเครื่องมืออะไรนั่นของแกมาสู้ผลมันก็เป็นแบบนี้ล่ะ มันจบแล้ว <laughs> แกนี่โชคดีว่ะ <laughs>
รอนานเลยใช่ไหม
ร่วงไปซะ แลเหรอ